คณิตหนึ่ง A-Level ปี หกหก นะครับ ก็ข้อที่ ยี่สิบสาม แล้วนะฮะ ข้อนี้เป็นเรื่องของ Calculus นะครับ เน้นไปที่เรื่องของการ integrate หาพื้นที่ใต้กราฟ อ่า ก็จะต้องสร้างสมการเป็น เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้กราฟของฟังก์ชัน f เป็นพาราโบลานะครับ จุดยอดอยู่ที่ สอง สี่ แล้วก็ตัดแกน x ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ หรือจุด สี่ ศูนย์ มันจะตัดแกน x สอง จุดนะ พาราโบลาคว่ำเนี่ยนะครับ กราฟ G กับ H ก็เป็นกราฟเส้นตรงตามรูปนี้เลยนะครับ แล้วคำถามก็คือข้อใดถูกต้องนะฮะ พอเห็น choice ปั๊บเราก็เตลิดเปิดเปิงกันหมด อ่าเรามาสังเกต choice กันนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยถามว่าข้อใดถูก ดังนั้นเราจะต้องมองภาพรวมของ choice ก่อนว่าเราต้องหาอะไร เนอะไม่งั้นเราทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ในข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ย แบ่งตรงคำว่าและเนี่ย ดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้าเนี่ยเขาหาอนุพันธ์ของ fx เห็นปะนะเขาหาอนุพันธ์ของ fx แล้วก็เทียบกับ hx หรือเทียบกับ gx นะครับ คือเทียบกันว่าอนุพันธ์ของ fx มันเท่ากับ h หรือ g ดังนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องหาคืออะไร ก็ต้องไปหาฟังก์ชัน fx หาฟังก์ชัน hx แล้วก็หาฟังก์ชัน gx ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่หนึ่งของเราคือต้องหาฟังก์ชันทุกตัวเลยนะ ซึ่งเขาให้มาค่อนข้างชัดเจนนะ ข้อมูลอยู่ในสเกลเป๊ะๆเลยนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยสังเกตถ้าเจอตัวถั่วงอกเยอะๆนะ ตัว integrate พวกนี้ให้น้องๆระวังเรื่องขอบเขตนะฮะ ขอบเขตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตก่อนว่าเขาให้มาเนี่ยมันขอบเขตอันเดียวกันไหมนะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะฮะ integrate hx เนี่ยมันขอบเขตมันคือศูนย์ถึงสองนะฮะ น้องๆก็ดูทุกข้อศูนย์ถึงสองหมดเลยหรือเปล่านะ ถ้าศูนย์ถึงสองเหมือนกันหมด อันนี้สบายใจได้นะครับ กับอันหลังนะฮะ integrate อะไรเอ่ย integrate gx นะ integrate gx ขอบเขตคือสองถึงสี่ทุกอันเหมือนกันหมดไหม เหมือนกันหมดนะฮะ เราก็สังเกตดู เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหานะ สิ่งที่เราจะต้องหามีอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งหาฟังก์ชันทุกตัวนะหา f หา g หา h มา อันที่สองก็คือเปรียบเทียบอนุพันธ์ของ f ว่าเท่ากับใคร ขั้นที่สามก็คือเปรียบเทียบอินทิเกรตว่าข้อไหนเป็นจริง โอเคไหม integrate hx ให้ดู ศูนย์ถึงสอง integrate gx ให้ดู สองถึงสี่ นะครับ โจทย์ก็จะมีประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหาฟังก์ชันแต่ละตัวก่อนนะ แค่นี้ก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะนะครับ ที่ครูก๊อบพูดมาทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่ต้นเนี่ย น้องๆใช้เวลาในการอ่านและกวาดสายตาในห้องสอบแป๊บเดียวเองนะ เฮ้ยเขาหา fx เขาหา hx เขาหาอะไร คือแป๊บเดียวเองนะ วินาทีเดียวน้องๆก็รู้แล้วว่าต้องหาอะไรนะครับ แต่ว่าครูก๊อบอธิบายมาจะใช้เวลาเยอะนิดนึง อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูว่าฟังก์ชันตัวไหนหาได้ก่อนได้หลังยังไงบ้าง จริงๆแล้วถ้าหาเส้นตรงจะหาง่ายกว่านะ ใช่ไหมเส้นตรงมันค่อนข้างเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก๊อบหาฟังก์ชันที่เป็นเอ่อเส้นตรงก่อนดีไหมเนาะเส้นตรงเนี่ยเราหาอะไรก่อนขั้นที่หนึ่งนะ อันนี้วิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะหาฟังก์ชันทุกตัวเลย หา fx นะฮะ หา gx หา hx หาทุกตัวเลย อ่ะเราจะหาตัวไหนก่อนก็ได้ อ่ะอย่างสมมุติผมก็หา hx ก่อนนะ hx มันจะเท่ากับอะไร ฟังก์ชัน hx เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเส้นตรง ใช่ไหมฟังก์ชันเส้นตรงก็คือ y มันจะต้องเท่ากับ mx บวก c ใช่ไหมครับ หรือใครจะใช้ y ลบ y หนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ถ้าครูก๊อบใช้อันนี้เนี่ยครูก๊อบก็ต้องอ่านความชันก่อน ตัว m เนี่ยคือความชัน ความชันของ h มันคืออะไร เส้นนี้มีความชันยังไงนะครับ ความชันเนี่ยก็คือเอาแนวตั้งหารด้วยแนวนอนคือสี่ส่วนสองถูกไหมฮะ ความชันคือสี่ส่วนสองแต่อย่าลืมนะ ความชันข้อนี้เอียงซ้ายติดลบ โอเคไหมฮะ เอียงซ้ายติดลบนะ ในขณะที่เอ่อ yx คือจุดผ่าน จุดผ่านเราจะใช้จุดไหนก็ได้อ่ะอย่างสมมุติครูก๊อบใช้จุดที่มันตัดแกน x จุดที่ตัดแกน x คือ x เป็นสอง y เป็นศูนย์ใช่ไหมเราก็แทน x เป็นสอง y เป็นศูนย์ทั้งหมดนี้มันจะทำให้เราได้ค่า c ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะได้ c เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็เท่ากับ สี่ ก็แปลว่าฟังก์ชัน hx ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ สอง x บวก สี่ ถูกไหมอ่าอันนี้คือ hx นะครับ หาได้แล้ว เก็บเอาไว้ พอเข้าใจไหมฮะ วิธีการสร้างสมการเส้นตรงเนี่ยมีหลายวิธีนะ มีหลายวิธีแล้วแล้วแล้วแต่น้องๆจะถนัดไปเจออันไหนที่ชอบก็จำวิธีนั้นไปใช้ แล้วก็แล้วแต่โจทย์ด้วย ให้อะไรสะดวก เราก็ใช้อันนั้น ต่อมา ต่อมาครูก๊อบจะมาหา g บ้างนะฮะ หา gx gx หายังไงก็คล้ายๆกันไหม เพราะ gx มันก็เป็นฟังก์ชันเส้นตรงเหมือนกันนะครับ gx ครูก๊อบก็ใช้ y เท่ากับ mx บวก c เหมือนกัน อ่ะ m คือความชัน g เนี่ยมันตัดตรงนี้แล้วก็มันก็ลากลงมาตรงนี้ เห็นไหมมันเป็นความชันของมันก็คือแนวตั้งหารแนวนอนถูกไหม แนวตั้งคือหนึ่งแนวนอนคือสอง ถูกไหมครับ อันนี้คือ g อ่ะแนวตั้งคือหนึ่งนะครับ แนวนอนคือสองแต่ต้องติดลบเพราะมันเอียงซ้ายความชันติดลบ นะครับ แล้วก็จุด x y คือจุดที่ผ่านครูก๊อบก็สามารถใช้จุด x สอง y ศูนย์ซ้ำได้ใช่ไหม ซ้ำได้ก็ใส่ x เป็นสองนะใส่ y เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะได้ c เท่ากับหนึ่งถูกไหมฮะ งั้นแปลว่าฟังก์ชัน gx ของเราเนี่ยมันก็คืออะไรฮะ m ก็คือลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ x แล้วก็บวกหนึ่ง อันนี้เป็นฟังก์ชัน gx นะครับ ได้ใช้เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ได้ใช้ไหม หาไว้ก่อนนะอ่ะครูก๊อบหาแล้วนะ hx gx นะครับ หาไว้แล้วนะ เหลืออีกตัวเดียวนะครับ ตัวปัญหาใหญ่ของเราก็คือฟังก์ชันพาราโบลา นะฟังก์ชันพาราโบลาหายังไงเออนะฮะครูก๊อบยกอันนี้ไปไว้ข้างๆเลย อยากจะเขียนไว้ใกล้ๆรูปนะ อ่ะมาดูกัน ฟังก์ชันพาราโบลานะครับ หา f สูตรของพาราโบลา แกน y นะฮะสูตรของพาราโบลาแกน y มันคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่ c y ลบ k ใช่ไหมหรือใครจะใช้ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วแต่ เอาที่ถนัด เอาที่สะดวกนะครับอาครูก๊อบใช้ตัวนี้ให้ดู มาดูกันนะ เอช เค คืออะไรนะ เอช เค เริ่มเลย เขาบอกว่าพาราโบลาตัวนี้มันมีจุดยอดนะฮะตรงนี้นะก็คือ x เป็นสอง y เป็นสี่ อันนี้เขาบอกมาทั้งในกราฟและในโจทย์นี่นะ เห็นไหมเขาบอกมาทั้งในกราฟและในโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้น เอช เค เนี่ยเราสามารถที่จะแทน h เป็นสอง แทน k เป็นสี่ได้เลยนะเออแทนได้เลยนะ แล้วเราก็ติด สี่ ซี เอาไว้อย่างนี้นะ นะฮะ เห็นไหม ในขณะที่ x y เนี่ยนะฮะ x y เนี่ยมันเป็นจุดที่พาราโบลาลากผ่านจุดไหนก็ได้นะฮะ เอาจุดง่ายๆสิจุดที่พาราโบลาผ่านแล้วง่ายๆคือจุดศูนย์ ศูนย์เพราะว่าโจทย์เขาบอกเห็นไหมโจทย์เขาก็บอกอีกแล้วว่ามันผ่านจุดศูนย์ ศูนย์นะครับคือถ้าเราอ่านกราฟอย่างเดียวเนี่ยสเกลอาจไม่เป๊ะเราก็ดูโจทย์ประกอบไปด้วยนะฮะ เราก็เลยบอกว่าอ่างั้นเราใช้ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ก็ได้ ถูกไหมฮะทำทั้งหมดนี้ได้อะไรครับลบสองกำลังสองได้สี่นะครับข้างขวาเนี่ยศูนย์ลบสี่ก็ติดลบสี่ สี่ ซี เนี่ยให้ติดไว้ทางก้อนอย่างนี้อย่าไปแกะนะอย่าไปแกะ c เสียเวลา ย้ายลบสี่ไปหารนะย้ายลบสี่ไปหาร เราจะได้เลยว่าค่าของ สี่ ซี คือลบหนึ่ง นะครับ c มันต้องเป็นลบอยู่แล้ว เพราะว่าพาราโบลามันคว่ำ โอเคไหมฮะ ดังนั้นถ้ากลับมามองที่ตัวฟังก์ชันพาราโบลาเนี่ย ตัวนี้เนี่ย แทนค่า h k แล้วก็ สี่ c เราจะได้อะไรครับ x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับลบหนึ่งคูณกับ y ลบ k k คือสี่ เนี่ยคือฟังก์ชันของพาราโบลา ถูกไหม อ่าบางคนบอกว่าชอบกระจายเอากระจายก็ได้นะฮะ <laughs> บางคนก็ไม่ชอบ x ลบสองกำลังสองก็กระจายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองข้างขวาเปิดวงเล็บเป็นลบ y บวกสี่ สี่ก็ตัดกับสี่ไป ย้ายลบ y ไปไว้ทางซ้ายก็ได้ y ย้ายที่เหลือมาฝั่งขวาเป็นลบ x กำลังสองบวก สี่ x ดังนั้น ก้อนนี้คือ fx ถูกไหมฮะ อ่าก้อนนี้คือ fx เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ x แต่ว่า choice เขาต้องการอะไรนะเนี่ย นะ choice เขาต้องการอนุพันธ์ของ f ทุก choice เลย เพราะฉะนั้นเรา diff นะเรา diff ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง diff ได้ไหม diff เป็นไหมครับ ได้เนาะเวลา diff นะครับก็คือตบเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้าใช่ไหมก็จะเป็นลบ สอง x แล้วก็บวกกับ สี่ นะอันนี้คืออนุพันธ์ อ่า นะครับได้ตัวนี้มาแล้วนะ ทีนี้เราสังเกตนะน้องๆสังเกตนี้นะ พอเราได้อนุพันธ์มาเนี่ยมันคือลบ สอง x บวกสี่มันไปตรงกับใครเลย นี่อนุพันธ์ของ f เนี่ยมันไปตรงกับ hx เห็นไหมครับ แสดงว่า อนุพันธ์ของ f ตรงกับ h ไม่ใช่ g นะเออตรงกับ h เราไปดู choice ก่อนเนาะเราไปดู choice ก่อน ข้อไหนที่อนุพันธ์ของ f ตรงกับ h บ้าง ปรากฏว่าข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม เห็นไหม ส่วนข้อ สี่ ข้อ ห้า เขาเขียนว่าเท่ากับ g ก็ผิดไปเลยเนี่ยตัดทิ้งไปเลย เห็นไหมอันนี้ผิด เราจะเหลือแค่สาม choice แล้วในสาม choice เราค่อยไปหา hx กับ gx มา integrate ใช่ไหม อ่า ได้ไหมครับ นี่พอเราหาฟังก์ชันสามอันได้นะ ทุกอย่างมันก็จะง่ายนะครับ น้องเราต้องหาก่อนนะ เราต้องหาอันนี้ให้ได้ก่อนนะอ่า นะครับอ่ะครูก๊อบสลับที่นะฮะเป็นตามขั้นตอนนะ ก็ค่อยๆทำอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆทำได้อย่างนี้นะ คือเวลาทำสอบอะรู้ว่าต้องรีบอะต้องเร่งนะเราก็ต้องทำให้เร็ว แต่ว่าขั้นตอนมันจะเป็นแบบนี้ เข้าใจคำว่าขั้นตอนกับเร็วไหม นะ ถ้าน้องๆทำตามขั้นตอนแต่เร็ว ก็สามารถทำข้อสอบทัน นะครับ แต่ถ้าน้องๆทำเร็วและข้ามขั้นตอนโอกาสพลาดมันสูง ไม่ได้บอกว่าไม่ได้หรอก แต่ว่าโอกาสพลาดมันก็มีเยอะไงนะครับ โอเค อ่ะ มาดู ต่อมาสิ่งที่เราต้องหาคือ integrate hx ใช่ไหม integrate hx มันอยู่ใน step ที่สองอ่ะ ตรงนี้นะครูก๊อบเขียนตรงนี้นะ หา integrate นะครับ hx dx ในช่วง ศูนย์ถึงสอง ใช่ไหมเออ นะฮะ เราก็ไปหยิบตัว hx มา hx เราคือลบสอง x นะครับ แล้วก็บวก สี่ ตัวนี้เนาะ hx เราก็หยิบมา integrate ในช่วง ศูนย์ถึงสอง นะฮะ จริงๆแล้วเรา integrate hx มันจะได้ใคร <laughs> น้องๆครับ เรากลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ เนื่องจากว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมันถูกใช่ไหม ตัวข้างหน้าเนี่ยมันถูก ถ้าเรา integrate ทั้งสองข้าง สังเกตนะ integrate ทั้งสองข้าง ฝั่งขวามันคือ integrate hx ใช่ไหม ฝั่งซ้ายมันคืออะไรฮะ มันคือตัวตรงข้ามกับอนุพันธ์ มันก็จะกลับมาเป็น fx สิ ใช่ปะดังนั้นการที่เรา integrate hx มันก็คือได้ fx ซึ่งได้ตั้งแต่แรกแล้วปะอ่ะ ไม่ต้องเสียเวลา integrate เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ได้คืออะไรเลยทันทีนะฮะ จาก integrate hx dx นี่เนาะ มันเท่ากับ fx ใช่ปะและ fx เราคือใครอะนะฮะ fx เราก็คือลบ x กำลังสองบวกสี่ x แล้วก็ใส่ขอบเขตศูนย์ถึงสองใช่ไหมฮะ อ่า ตรงนี้เราก็ใส่ศูนย์ถึงสองลงไป เออ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลา integrate ซ้ำ วิธีการแทนค่าขอบเขตนะครับ เราก็เอาตัวบนเนี่ยแทนก่อนเนาะ แทนลงไปก็จะเป็นลบสองกำลังสองบวกสี่คูณสองนะครับ แล้วก็เอาขอบล่างแทนเข้าไปมันก็เป็นศูนย์ใช่ไหมออกมาได้เท่าไหร่เอ่ยแปดลบสี่ก็คือเหลือสี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น integrate hx จากศูนย์ถึงสองเราได้แล้วนะ ว่ามันคือสี่ใช่ไหมครับอ่าเก็บไว้เก็บไว้ ติดไว้ไม่ต้องไม่ต้องหนึ่ง สองหรอกอ่ะติดไว้ในกรอบเดี๋ยวเรามามองก็เห็นละนะฮะดังนั้นขั้นที่สองเราได้ละเราได้ integrate hx จากศูนย์ถึงสองแล้วว่ามันได้สี่ขั้นสุดท้ายไป integrate gx นะ gx จากสองถึงสี่มาดูกันครับ gx คือตัวนี้ใช่ไหม gx คือลบหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งนะฮะเรามา integrate gx กันอีกรอบหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะ ขั้นที่สามนะฮะขั้นที่สามหา integrate gx จากสองถึงสี่นะฮะก็ integrate อะไรล่ะอ่าเราก็ใส่ gx ลงไปนะครับ gx เราคืออะไรนะลบหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งนะฮะ integrate จากอะไรฮะ จากสองถึงสี่โอเคครูก๊อบยังไม่ได้ integrate ตรงๆเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวข้อนี้ครูก๊อบ integrate ตรงนี้นะอ่าอันนี้ integrate ตรงๆหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยดึงเอาไว้นะครับ ในขณะที่ x เนี่ยเมื่อ integrate แล้วมันจะเป็น x กำลังสองส่วนสองใช่ไหม integrate หนึ่งนะ integrate หนึ่งก็จะได้ x นะครับ ขอบเขตจากสองถึงสี่ถ้ามีขอบเขตไม่ต้องเขียน c นะครับ โอเค มันก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองส่วนสี่บวก x นะฮะ แล้วก็ขอบเขตจากสองถึงสี่น้องๆก็ใส่ลงไป น้องก็ใส่ตัวเลขบนก่อนเนาะ ตัวเลขบนคือสี่นะ เป็นลบสี่กำลังสองแล้วครับ ส่วนสี่แล้วก็บวกสี่ แล้วก็ใส่ขอบล่างลงไปก็คือลบสองกำลังสองนะครับ อ่า ใส่อย่างนี้เนาะ ที่เหลือคิดเลขไม่ยากนะ คิดเลขนิดเดียว สี่ตัดตัวนี้ก้อนหน้าได้ศูนย์นะครับ ลบสี่บวกสี่ได้ศูนย์ ก้อนหลังครับ สี่ตัดสี่เนาะ ก็เหลือหนึ่งนะ ตรงนี้เหลือลบหนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งเจอลบก็เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับลบหนึ่ง แปลว่า integrate จากสองถึงสี่ของ gx dx เนี่ย มันได้ลบหนึ่งนะครับ ได้ลบไม่ต้องตกใจนะ ทำไม integrate gx จากสองถึงสี่มันได้ลบหนึ่ง มันได้ลบเพราะว่าเราไปดูกราฟนะครับน้องนะ เวลาเรา integrate gx อ่ะจากสองอ่ะไปถึงสี่อ่ะการ integrate gx มันเหมือนกับ integrate พื้นที่ที่ปิดล้อมตรงนี้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใต้แกน x เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องติดลบก็ไม่แปลก ใช่ไหมอ่าเขาให้เรา integrate ตรงนี้มันก็ติดลบก็ไม่แปลก เอ่อ น้องๆตั้งใจฟังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ใครที่เมอเมออยู่ ในใน step ที่สามครูก๊อบ integrate gx นะจากสองถึงสี่ได้ลบหนึ่ง เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้บอกให้เราหาพื้นที่ การหาค่าของ integrate สองถึงสี่เนี่ยของ gx เนี่ยเขามีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟมีค่าเท่ากับนะครับ แต่ถ้าเรา integrate ตรงๆแบบพีชคณิตคือการคำนวณลงมา มันจะติดลบหนึ่งโดยธรรมชาติ ทีนี้การนำไปใช้ เราจะบอกว่าพื้นที่นี้มีค่าเท่ากับหนึ่งคือใส่ค่าสมบูรณ์ สุดท้ายถ้าเอาพื้นที่มันคือหนึ่งแต่ในข้อนี้เขายังไม่ได้พูดเลยว่าให้หาพื้นที่ เข้าใจไหม เขาไม่ได้บอกให้หาพื้นที่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีค่าเทียบเคียงกันได้ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่การหาพื้นที่ ใครจะหาพื้นที่แล้วมาเทียบเลขได้ไม่เป็นไร แต่ในความหมายของโจทย์เขาไม่ได้สั่งให้เราหาพื้นที่ เข้าใจไหม ดังนั้นเริ่มต้นเนี่ยครูก๊อบต้องหาออกมาให้ได้อย่างนี้ก่อนว่ามันคือลบหนึ่ง นะครับ ให้ได้อย่างนี้นะ อ่ะจบที่อยากจะอธิบายไปนะครับ พอเราได้สองก้อนนี้แล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกันใน choice นะครับ ในแต่ละ choice choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า integrate นะฮะ จากศูนย์ถึงสองของ hx ซึ่งเราได้เท่าไหร่นะ เราได้สี่ ใช่ไหมครับ ส่วน integrate gx เนี่ยเราได้ลบหนึ่ง แล้วข้างหน้าเนี่ยมันมีลบสี่ เพราะฉะนั้นถ้าครูก๊อบแทนค่าลงไปตรงๆเนี่ย นะถ้าแทนอย่างนี้ลงไปตรงๆใน choice ที่หนึ่งนะ เราก็จะได้สี่เท่ากับสี่ซึ่งเป็นจริง ดังนั้น choice ที่หนึ่งถูก ดังนั้นคำตอบของเราคือ choice ที่หนึ่งนะครับ นะฮะ พอพอเราแทนค่าแล้วพอเราตรวจสอบค่าแล้วปรากฏว่า choice ที่หนึ่งถูกนะฮะก็เลยตอบข้อที่หนึ่ง แต่ถ้าเราเอาตัวเลขเหล่านี้มาแทนใน choice ที่สองนะลองดูนะ ถ้าเราแทนในใน choice ที่สองมันจะเป็นไง ก็อันนี้คือสี่ใช่ไหมอันนี้คือลบสามแล้วก็ gx คือลบหนึ่งมันไม่เท่ากันเห็นไหม choice สองก็ผิดไป choice สามก็ผิดไปคำตอบคือ choice ที่หนึ่ง นะครับ ก็ วิธีคิดก็มีประมาณนี้หลักการประมาณนี้นะเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ตรงที่ครูก๊อบอยากให้ระมัดระวังก็คือสิ่งที่โจทย์ถามเมื่อมีการ integrate เขาถามพื้นที่หรือเขาให้เรา integrate เฉยๆแยกแยะดีๆนะครับ นะโอเคนะฮะ ข้อนี้ก็ตอบ choice ที่หนึ่ง นะลองลองเอา integrate hx กับ gx ไปแทนดูก็จะได้เอง อ่ะเดี๋ยวครูก๊อบไล่ step ให้ดูอีกนิดนึงนะนี่เอ่อเอาตัวนี้ไปไว้ข้างๆ แล้วก็เดี๋ยวครูก๊อบไล่ไปทางขวาให้ดูเนาะ ใจเย็นนะ มันจะได้อย่างเงี้ยนะครับหนึ่ง สอง สาม โอเค นะโจทย์มาอย่างนี้ใช่ไหมโจทย์มาอย่างนี้แล้วก็ไล่จากซ้ายไปขวาก็คือนี่ครับ ขั้นที่หนึ่งนะ เราหา เอฟ จี เอช ให้ได้นะฮะ หา เอฟ จี เอช ก็จบตรงนี้ นะเนี่ย เอช จี เอฟ เนี่ยหาตรงนี้ให้ได้ ขั้นที่สองครูก๊อบก็หา integrate hx นะครับ จากศูนย์ถึงสอง ขั้นที่สามครูก๊อบก็หา integrate gx จากสองถึงสี่ แล้วก็เอาข้อสองกับข้อสามไปแทนใน choice แล้วตรวจสอบว่า choice ไหนถูกต้องแค่นั้น โอเคนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ สอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็คง ทำถึงตรงเนี้ย ก็คงจบข้อมันแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ใครจะมีเทคนิควิธีการในการสร้างฟังก์ชันแบบไหนเร็วกว่า แบบไหนถนัดกว่า ใครถนัด diff ใครถนัด integrate ลองดูครับ เป็นพื้นฐานสำคัญเนาะแคลคูลัสเอาไปใช้ในมหาลัยเยอะ นะก็ฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนช่องครูก๊อบคณิตออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ สนับสนุนช่องได้ตามวิธีการทางใต้วิดีโอครูก๊อบเขียนอธิบายไว้แล้วสำหรับใครอยากดูคอร์สออนไลน์นะอยากเรียนเป็นออนไลน์ตลอดชีพเป็นวิดีโอนะก็เข้าไปดูคอร์สเรียนได้ที่เว็บไซต์ math o school dot com นะครับหรืออยากจะให้ไปสอนสดตัวต่อตัวที่บ้านนอกสถานที่อะไรก็ทักไลน์เข้ามาคุยเนาะ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมไปดูข้อต่อไปกันนะ เตรียมตัวสอบทำซ้ำให้ให้เต็มที่เลยทำซ้ำให้หมดทุกข้อเลยนะฮะทำซ้ำเยอะๆเลยจะได้เก่งๆสำหรับข้อ ยี่สิบสาม จบแล้วครับ